หมาขวางทางรถพยาบาล แต่เมื่อรู้ความจริงเจ้าหน้าที่แทบช็อก เสียงไซเรนดังสนั่นกลางสายฝน รถพยาบาลต้องหยุดกระทันหันเพราะสุนัขตัวหนึ่งขวางอยู่กลางถนน แต่เมื่อเจ้าหน้าที่ลงไปดูกลับพบเรื่องที่ทำให้ขนลุกไปทั้งตัว ทำไมมันถึงยืนขวางทาง หรือว่ามันกำลังพยายามบอกอะไรบางอย่าง และเมื่อความจริงถูกเปิดเผยทุกคนแทบไม่อยากเชื่อสายตาตัวเอง เรื่องราวสะเทือนใจที่จะทำให้คุณน้ำตาคลอ เตรียมหัวใจให้พร้อมแล้วไปค้นหาความจริงกัน คืนหนึ่งท้องฟ้ามืดสนิท แสงไฟจากเสาไฟข้างทางสาดส่องลงมาเป็นวงกลมบนถนนเปียกฝน เสียงหวอรถพยาบาลดังแหวกความเงียบของรัตติกาล ภายในรถพยาบาลสาวกำลังตรวจอาการชายชราที่หมดสติ โชเฟอร์เร่งเครื่องวิ่งฝ่าความมืดไปยังโรงพยาบาล แต่แล้ว เงาตะคุ่มบางอย่างโผล่มาขวางกลางถนน โชเฟอร์เหยียบเบรกสุดแรง ล้อบดกับพื้นถนนเสียงดังเอียดก้องไปทั่ว ร่างนั้นไม่ขยับไม่หลบไม่หนี เป็นสุนัขตัวหนึ่ง มันยืนนิ่งจ้องมองมาที่รถด้วยดวงตาสะท้อนแสงไฟ โชเฟอร์บีบแตรไล่มันก็ไม่ขยับ หลีกไป โชเฟอร์ตะโกนเสียงดัง แต่สุนัขยังคงยืนนิ่ง พยาบาลเปิดประตูก้าวลงจากรถ ฝนโปรยลงมากลิ่นดินชื้นโชยขึ้นแต่จมูก เธอก้มมองเจ้าสุนัขใกล้ขึ้น ขนมันเปียกโชกดวงตาสั่นไหวเหมือนกำลังร้องขอ แล้วเธอก็เห็นบางอย่าง ใต้ท้องมันมีเลือดเปื้อนเต็มพื้นถนน หัวใจเธอเต้นแรง มันกำลังเจ็บหรือมันต้องการบอกอะไรบางอย่าง โชเฟอร์ตะโกนเร่งให้กลับขึ้นรถ แต่เธอไม่สามารถละสายตาจากเจ้าสุนัขได้ สุนัขหันหลังวิ่งหายเข้าไปในซอยข้างถนน แต่ก่อนที่มันจะลับสายตามันหันมามองอีกครั้ง เหมือนต้องการให้เธอตามไป เธอกลืนน้ำลายฝืดคอรู้สึกถึงบางอย่างที่ไม่ชอบมาพากล และตัดสินใจ เธอตัดสินใจวิ่งตามมันเข้าไปในซอย ไฟถนนไม่ส่องถึงทำให้ภายในซอยมืดสนิท เสียงฝนกระทบหลังคาสังกะสีดังก้องไปทั่ว กลิ่นอับของน้ำขังและโคลนโชยขึ้นมา เธอก้าวเดินอย่างระมัดระวังแต่หัวใจเต้นแรงขึ้นเรื่อยๆ สุนัขตัวนั้นหยุดอยู่ข้างกองขยะเก่าๆ มันหันมามองเธอก่อนเห่าหนึ่งครั้ง เธอก้มลงมองสิ่งที่อยู่ตรงหน้า เงามืดบดบังบางอย่างที่นอนแน่นิ่งอยู่บนพื้น เธอขยับเข้าไปใกล้รู้สึกได้ถึงความเย็นของอากาศรอบตัว แล้วเธอก็เห็น ร่างของเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆนอนหมดสติอยู่บนพื้นโคลน เสื้อผ้าเปียกชุ่มไปด้วยน้ำฝนและเลือด เธอผงะถอยไปหนึ่งก้าวมือเย็นเฉียบด้วยความตกใจ สุนัขเห่ากันโชคราวกับเร่งให้เธอรีบทำอะไรสักอย่าง เธอรีบย่อตัวลงแตะที่ข้อมือเด็กหญิง ชีพจรยังเต้น เธอรีบช้อนตัวเด็กขึ้นมาหัวใจเต้นรัวด้วยความตื่นตระหนก เด็กคนนี้มาอยู่ที่นี่ได้อย่างไร เกิดอะไรขึ้นกับเธอ เสียงโชเฟอร์เรียกจากปากซอยทำให้เธอได้สติ เธออุ้มเด็กหญิงแนบอกแล้วรีบวิ่งกลับไปที่รถพยาบาล แต่ในจังหวะที่เธอกำลังจะก้าวพ้นซอย เธอเหลือบมองกลับไปยังที่ที่เด็กหญิงนอนอยู่เมื่อครู่ ตรงนั้น ไม่มีสุนัขตัวนั้นอีกแล้ว เธอหันมองไปรอบๆ เงียบ ไม่มีวี่แววของสุนัขตัวนั้น ทั้งที่เมื่อครู่มันยังอยู่ตรงนี้ เธอรู้สึกขนลุกขึ้นมาทันที แต่ไม่มีเวลาคิดมาก เธอรีบพาเด็กหญิงขึ้นรถพยาบาล เกิดอะไรขึ้น โชเฟอร์ถามสีหน้าตื่นตระหนก เด็กคนนี้นอนอยู่ตรงนั้นเธอตอบเสียงสั่น เธอวางเด็กหญิงลงบนเปลขณะพยาบาลอีกคนช่วยตรวจชีพจร เด็กหญิงยังคงหมดสติ แต่เปลือกตาขยับเล็กน้อย เธอเอื้อมมือไปแตะที่แก้มเด็กเบาๆ หนูได้ยินพี่ไหม เปลือกตาค่อยๆเปิดขึ้น ดวงตาของเด็กหญิงเต็มไปด้วยความหวาดกลัว ช่วยหนูด้วย เสียงเล็กแผ่วเบาแทบจับไม่ได้ความ เธอรู้สึกเหมือนมีบางอย่างบีบรัดหัวใจ เด็กคนนี้ต้องเจอเรื่องร้ายแรงมาแน่ๆ แต่ยังไม่ทันที่เธอจะถามอะไรต่อ เด็กหญิงก็พูดบางอย่างออกมา หมา หมาพี่อยู่ไหน เธอชะงัก หมายถึงสุนัขที่อยู่กับหนูเหรอ เด็กหญิงพยักหน้าน้ำตาคลอเบ้า มันช่วยหนู มันพาหนูออกมา เธอขมวดคิ้วรู้สึกสับสน แต่ก่อนที่เธอจะถามอะไรต่อ เสียงของโชเฟอร์ก็ดังขึ้น ถึงโรงพยาบาลแล้ว เธอรีบช่วยเข็นเปลพาเด็กหญิงเข้าไปข้างใน เจ้าหน้าที่พุ่งเข้ามาช่วยอย่างรวดเร็ว เด็กหญิงถูกนำตัวเข้าไปในห้องฉุกเฉิน เธอถอนหายใจยาวพยายามเรียกสติกลับมา แต่ในใจกลับเต็มไปด้วยคำถาม แล้วสุนัขตัวนั้นล่ะ มันเป็นใครกันแน่ หรือว่า มันรู้ว่าเด็กหญิงต้องการความช่วยเหลือ เธอกำลังคิดเรื่องนี้อยู่ แต่แล้ว เสียงจากเจ้าหน้าที่คนหนึ่งก็ดังขึ้นจากด้านหลัง เสียงที่ทำให้เธอแทบหยุดหายใจ พี่มีเรื่องแปลกๆเกิดขึ้นนะ เธอหันขวับไปมอง อะไรเหรอ เจ้าหน้าที่กลืนน้ำลายสีหน้าดูแปลกๆ เมื่อกี้ฉันได้ยินเสียงหมาเห่าในห้องฉุกเฉิน เธอเบิกตากว้าง หมาเห่า ใช่แต่ไม่มีหมาตัวไหนอยู่ตรงนั้นเลย หัวใจเธอเต้นแรงขึ้น แล้วเสียงหนึ่งก็ดังขึ้นในหัวของเธอ เสียงเห่ากันโชกของสุนัขตัวนั้น เสียงที่เธอไม่มีวันลืม เธอยืนนิ่งตัวชาไปทั้งร่าง เสียงหัวใจเต้นแรงจนได้ยินชัดในหูตัวเอง แน่ใจเหรอว่าไม่มีหมาอยู่ตรงนั้นจริงๆ เจ้าหน้าที่พยักหน้าช้าๆสีหน้าดูกังวล ฉันเดินดูรอบห้องฉุกเฉินแล้วไม่มีหมาสักตัว เธอกลืนน้ำลายฝืดคอหันไปมองทางเดินที่ทอดยาวไปยังห้องฉุกเฉิน บรรยากาศเงียบลงอย่างประหลาด แสงไฟสีขาวส่องสะท้อนบนพื้นกระทบกับเงาของเธอเอง เธอก้าวเท้าเดินไปช้าๆรู้สึกได้ถึงความเย็นที่แผ่ผ่านอากาศ ขณะเดินผ่านประตูห้องฉุกเฉินเธอเห็นเด็กหญิงนอนอยู่บนเตียง ร่างเล็กของเธอยังสั่นเบาๆดวงตายังมีร่องรอยของความหวาดกลัว เธอเดินเข้าไปใกล้เอื้อมมือแตะที่แขนเด็กเบาๆ หนูปลอดภัยแล้วนะ เด็กหญิงกระพริบตาหันมามองเธอ พี่คะ เสียงเล็กๆของเด็กหญิงดังขึ้น เธอขานรับอ่อนโยนว่าไงจ๊ะ เด็กหญิงเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะพูดเบาๆ เมื่อกี้หนูได้ยินเสียงมัน เธอขนลุกไปทั้งตัว เสียงอะไรเหรอ ดวงตาเด็กหญิงสั่นไหวริมฝีปากเม้มแน่น ก่อนจะกระซิบออกมาเบาๆ เสียงหมาของหนูมันมาหา เธอรู้สึกเย็นวาบไปทั้งร่าง แต่ยังไม่ทันที่เธอจะพูดอะไรต่อ เสียงบางอย่างก็ดังขึ้นจากมุมห้อง เสียงข่วนประตู เธอหันขวับไปมอง ตรงหน้าประตูห้องฉุกเฉิน มีรอยเปียกเป็นทาง เหมือนรอยเท้าสุนัข และมันกำลังนำไปสู่เตียงของเด็กหญิง เธอรู้สึกเหมือนร่างกายแข็งค้าง ดวงตาจับจ้องไปที่รอยเปียกเหล่านั้น มันทอดยาวจากหน้าประตู เป็นรอยเท้าสุนัขชัดเจน แต่ที่น่าขนลุกกว่านั้น รอยเท้าเหล่านั้นหยุดอยู่ข้างเตียงเด็กหญิง เธอสูดลมหายใจลึกพยายามบอกตัวเองว่าอาจเป็นเพียงน้ำที่ใครเดินเข้ามาแล้วทำหยดไว้ แต่บางอย่างในใจกลับบอกว่าไม่ใช่ เธอเงยหน้ามองเด็กหญิงอีกครั้ง เด็กหญิงนั่งตัวแข็งท่าทางเหมือนกำลังฟังบางอย่าง หนู เธอกำลังจะถาม แต่เด็กหญิงกลับพูดขึ้นมาก่อน มันอยู่ตรงนี้ เสียงแผ่วเบาจนแทบไม่ได้ยิน เธอรู้สึกเสียวสันหลังวาบ ดวงตาของเด็กหญิงไม่ได้มองเธอ แต่มองเลยไปข้างๆ ตรงที่ไม่มีอะไรอยู่เลย เธอขยับตัวช้าๆหันไปมองตามสายตาของเด็กหญิง ความเย็นแล่นผ่านต้นคอทันที เธอไม่เห็นอะไรแต่กลับรู้สึกได้ เหมือนมีบางสิ่งอยู่ตรงนั้นจริงๆ อากาศรอบตัวหนักอึ้ง แล้วจู่ๆ ไฟในห้องกระพริบวูบ พร้อมกับเสียงบางอย่างดังขึ้นจากพื้นข้างเตียง เสียงครางเบาๆ เหมือนเสียงสุนัขที่กำลังเศร้าใจ เธอสะดุ้งสุดตัวหัวใจแทบหยุดเต้น เด็กหญิงยกมือขึ้นลูบอากาศตรงหน้า เหมือนกำลังลูบหัวใครบางคน ขอบคุณนะ เสียงเด็กหญิงสั่นเครือ ดวงตาเธอเต็มไปด้วยน้ำตา แล้วเธอก็พูดคำที่ทำให้เธอขนลุกไปทั้งตัว หนูรู้แล้วว่าทำไมพี่ถึงกลับมา เธอเบิกตากว้างใจเต้นรัว ใครกลับมา เด็กหญิงเงยหน้าขึ้น ยิ้มบางๆทั้งที่น้ำตายังไหลอาบแก้ม หมาของหนู มันตายไปแล้ว เธอรู้สึกเหมือนลมหายใจติดขัด คำพูดของเด็กหญิงทำให้หัวใจเธอเต้นแรงจนแทบระเบิด ตายไปแล้ว เธอกลืนน้ำลายฝืดคอสายตามองเด็กหญิงที่ยังลูบอากาศเบาๆราวกับกำลังปลอบใครบางคน หนูหมายความว่ายังไง เธอถามเสียงเบา เด็กหญิงเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะกระซิบออกมา มันวิ่งไปช่วยหนู แต่รถชนมัน เธอรู้สึกเหมือนเลือดในกายเย็นเฉียบ เด็กหญิงสะอื้นเบาๆก่อนพูดต่อ ตอนนั้นหนูติดอยู่ในซอย มีคนใจร้ายเขาทำร้ายหนู เธอเบิกตากว้างหัวใจบีบรัดแน่น เด็กหญิงเม้มปากแน่นน้ำตาหยดลงบนเตียง พี่หมาเข้ามาขวางมันกัดขาคนร้ายนั้น เขาเตะมันแรงมากมันร้องดังเลย เด็กหญิงสะอื้นหอบหายใจเบาๆก่อนพูดต่อ หนูวิ่งหนีออกมาแต่พี่หมาไม่ตามมา หนูหันไปมองเห็นมันนอนนิ่งอยู่กลางถนน เสียงของเด็กหญิงสั่นเครือ เธอรู้สึกขนลุกไปทั่วทั้งร่าง ตอนนั้นฝนตกหนักหนูอยากวิ่งกลับไปหามัน แต่หนูกลัวกลัวคนร้ายจะกลับมา เด็กหญิงปิดหน้าร้องไห้สะอื้น มันปกป้องหนูแต่มันกลับต้องตาย เธอรู้สึกจุกแน่นในอกหัวใจหนักอึ้ง เด็กหญิงค่อยๆเงยหน้าขึ้น หนูคิดว่ามันหายไปแล้ว แต่วันนี้มันกลับมา เธอขนลุกไปถึงต้นคอ มันพาหนูมาหาพี่ เธอหันไปมองรอยเท้าสุนัขที่จางลงบนพื้น หัวใจสั่นสะท้านอย่างประหลาด ราวกับรับรู้ได้ถึงบางสิ่งที่ยังอยู่ตรงนั้น แม้เธอจะมองไม่เห็น แต่เธอกลับสัมผัสได้ถึงความรักและความห่วงใยที่ยังคงอยู่ ไม่จากไปไหนเลย เธอยืนนิ่งอยู่ตรงนั้นรู้สึกถึงบางอย่างที่บีบรัดหัวใจ ราวกับมีสายตาคู่หนึ่งกำลังจ้องมอง ไม่ใช่สายตาที่น่ากลัว แต่เป็นสายตาที่เต็มไปด้วยความรักความห่วงใย เธอสูดลมหายใจลึกก่อนจะก้มลงมองเด็กหญิงที่ยังสะอื้นเบาๆ มือเล็กๆของเด็กกำแน่นเหมือนยังไม่อยากปล่อยวาง เธอค่อยๆเอื้อมมือไปจับมือเด็กหญิง มือของเด็กเย็นเฉียบสั่นเทาด้วยความเศร้า พี่หมาของหนู เด็กหญิงกระซิบเบาๆ เธอมองเข้าไปในดวงตาคู่นั้นเห็นหยดน้ำตาคลอเบ้า มันยังอยู่กับหนูเสมอ เธอพูดเสียงแผ่ว เด็กหญิงเงยหน้าขึ้นช้าๆดวงตาสั่นไหว จริงเหรอคะ เธอยิ้มบางๆแม้หัวใจยังเต้นแรง ใช่มันพาหนูออกมาจากที่นั่นมันช่วยให้หนูปลอดภัย เด็กหญิงเม้มปากแน่นก่อนจะยกมือขึ้นมากอดตัวเองเบาๆแต่หนูไม่ได้อยู่กับมันตอนที่มันจากไป เสียงของเธอเต็มไปด้วยความรู้สึกผิด เธอรู้สึกถึงความเจ็บปวดของเด็กคนนี้ ความรู้สึกผิดที่ติดอยู่ในใจความเสียใจที่ไม่ได้บอกลา เธอบีบมือเล็กๆนั้นแน่นขึ้น มันรู้ว่าหนูรักมัน มันรู้ว่าหนูไม่ได้ทิ้งมัน เด็กหญิงเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะค่อยๆพยักหน้า ดวงตาค่อยๆอ่อนโยนลง เธอรู้ว่าเด็กหญิงเริ่มเข้าใจแล้ว เริ่มยอมรับแล้ว แต่ทันใดนั้น เสียงบางอย่างก็ดังขึ้นจากทางเดินข้างนอก เสียงเห่าของสุนัข เสียงที่เธอจำได้ดี เธอสะดุ้งหันขวับไปมองทางเดิน ไฟทางเดินกระพริบแผ่วๆเงาสะท้อนบนพื้นกระเบื้องสีขาว แต่ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น มีเพียงความว่างเปล่าและเสียงเห่าแผ่วเบาที่ค่อยๆจางหายไป เด็กหญิงเงยหน้าขึ้นดวงตาเปล่งประกายบางอย่าง พี่หมา เธอยิ้มออกมารู้สึกได้ถึงบางสิ่งที่อบอุ่นในใจ เธอรู้ มันไม่ได้ไปไหน มันแค่ต้องการให้แน่ใจว่า เด็กหญิงของมันปลอดภัยแล้วจริงๆ เด็กหญิงจ้องมองไปยังความว่างเปล่าตรงทางเดิน ดวงตาของเธอไม่หลงเหลือความหวาดกลัวอีกแล้ว เธอยิ้มบางๆน้ำตาหยดสุดท้ายไหลลงอาบแก้ม ราวกับรู้ว่ามันมาเพื่อบอกลา เธอเผลอยกมือขึ้นเล็กน้อย เหมือนต้องการจะลูบหัวใครสักคนที่เธอมองไม่เห็น แต่สัมผัสได้ถึงการมีอยู่ของมัน เธอพึมพำเบาๆ ขอบคุณนะ ไม่มีเสียงตอบกลับมีเพียงสายลมอ่อนๆที่พัดผ่านตัวเธอไป อบอุ่นอ่อนโยน เหมือนเมื่อครั้งที่มันเคยนอนข้างๆ เธอ เธอหลับตาลงสูดลมหายใจลึก ราวกับปล่อยให้ความโศกเศร้าทั้งหมดหลุดลอยไปกับสายลมนั้น เธอรู้แล้ว มันไม่ได้ไปไหนเลย มันยังอยู่กับเธอเสมอในความทรงจำของเธอ ในหัวใจของเธอ และมันจะเฝ้ามองเธอจากที่ไหนสักแห่ง เสมอไป